หลายๆ คนถามพี่น้องนะคะว่าประกันฌาปนกิจคืออะไร คุ้มครองแบบไหนแล้วก็จ่ายผลประโยชน์ยังไง ประกันฌาปนกิจนะคะ มันก็จะเป็นประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา ความหมายง่าย ๆ ก็คือคุ้มครองให้นะคะ ตามระยะเวลาที่เราชำระเบี้ยค่ะ ยกตัวอย่างประกันฌาปนกิจนะคะของกรุงไทยแอกซ่าแผนจะมีชื่อว่า Protection Life นะคะจะมีให้เลือกความคุ้มครองนะคะถึง 4 ระยะด้วยกันระยะที่ 1 ค่ะ คือชำระเบี้ย 5 ปี คุ้มครอง 5 ปี ระยะที่ 2 นะคะชำระเบี้ย 10 ปี คุ้มครองชีวิต 10 ปี ระยะที่ 3ชำระเบี้ย 12 ปี คุ้มครองชีวิต 12 ปี แล้วก็สุดท้ายสูงสุดเลยค่ะ คือชำระเบี้ย 15 ปี คุ้มครอง 15 ปี ในเรื่องของการจ่ายผลประโยชน์นะคะ จะจ่ายผลประโยชน์ให้ในกรณีเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าผู้เอาประกันนะคะ ได้หมดลมหายใจจากโลกนี้ไปก่อน ก่อนที่จะถึงระยะเวลาความคุ้มครอง ผู้รับผลประโยชน์ค่ะ ก็จะได้รับทุนประกันไปตามที่ผู้เอาประกันเลือกไว้ โดยประกันในแผนนี้นะคะ สามารถที่จะทำทุนประกันเป็นมรดกหลักล้านนะคะ แล้วก็ชำระเบี้ยแค่หลักพันต่อปีนะคะ รับตั้งแต่อายุ 20 ปีจนถึง 59 ปี ใครสนใจต้องการที่จะวางแผนประกันแบบฌาปนกิจโดยการสอบถามใต้คลิปตอนนี้ หรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ